สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้เพื่อไปพัฒนาทักษะของตัวเองนำไปใช้ในเวลาว่างหรืองานอดิเรกรวมไปถึงอาจจะพัฒนาไปถึงประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
ถ้ามีใครถามว่าช่างภาพแนวไหนน่าจะรวยที่สุด รับรอง เก้าในสิบ คนต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ช่างภาพโฆษณา คงจะเป็นเพราะงานโฆษณาเกี่ยวข้องโดยตรงกับธุรกิจ แต่ลึกๆแล้ว การทำงานในด้านนี้ต้องใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในหลายด้านค่อนข้างสูง วันนี้เราจะมาล้วงลึกช่างภาพโฆษณาท่านนี้กันครับ
สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะครับท่านนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน digital camera ท่านหนึ่งนะครับเป็นช่างภาพที่มีฝีมือทีเดียวนะครับรวมไปถึงได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร Archive ด้วยนะครับซึ่งเป็นนิตยสารทางวงการโฆษณาที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดในโลกด้วยนะครับวันนี้ครับท่านก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ในเรื่องของช่างภาพโฆษณาครับนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับคุณอนุชัยศรีจรูญผู้ทองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องภาพโฆษณาครับ
ครับ
ครับผมก็คือภาพต่างๆที่เราเห็นในโฆษณาเนี่ยอยากจะให้ช่วยถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับช่างภาพที่ติดตามรายการของเราด้วยนะครับ
ก็ต้องต้องพูดกันก่อนบางทีคนถามว่าโฆษณาคืออะไรนะครับ
อ่าครับผม
โฆษณามันก็จะมาจากคำว่าโคสะ ซึ่งแปลว่าทำให้เป็นที่รู้จัก
ครับ
นะเป็นที่รู้จักทำให้ถูกกึกกล้องนะครับ
ครับผม
คือให้มีชื่อเสียง พอโฆษณามารวมกันก็คือทำให้เขาเรียกอะไรทำให้เผยแพร่ประกาศกู่ก้องเป่าร้องอะไรเงี้ยนั่นคือภาพโฆษณานะครับ
อืมอืม
ครับผม
ครับผมทีนี้เรามาถามกันต่อครับว่าจริงๆแล้วลักษณะของภาพโฆษณานี่คืออะไรครับมันมีมันมีจุดเด่นยังไงที่เราบอกเอ้ยเนี่ยแหละคือภาพโฆษณา
คือภาพโฆษณาเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเราเห็นเนี่ยหรือถ้าเรียกง่ายๆเนี่ยมันก็แบ่งเป็นเป็นเขาเรียกเป็นโปสเตอร์เป็น
ครับ
magazine ad
อืม
magazine ad ก็คือตามหน้านิตยสารนะครับ
ครับ
print ad ก็คืออยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
อืม
โปสเตอร์ outdoor ก็ได้แก่บิลบอร์ดที่เราเห็นนะครับแปะอยู่นะครับ
ครับ
ก็ เอ่อก็เรียกว่าง่ายๆว่าภาพโฆษณาก็คือภาพประกอบคำโฆษณา
อืม
เพื่อให้เข้าถึงรับใช้ในเรื่องของเอ่อ ลูกค้า
การสื่อสาร
การสื่อสาร
ที่จะส่งข้อความไปถึงลูกค้าใช่ไหมครับ
ลูกค้าแล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
นั้นๆนะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ทีนี้ผมถามนิดนึงครับว่าปกติแล้วเนี่ย การที่เราจะผันตัวเอง จากช่างภาพเนี่ยนะครับธรรมดาหรือว่าคนที่สนใจในเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยมาเป็นช่างภาพโฆษณาเนี่ย นะครับเขาจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรมาก่อนบ้างหรือเปล่าครับ เอาเป็นว่ามันแตกต่างจากการถ่ายภาพธรรมดายังไงที่เราจะเป็นการสื่อสารไปสู่กลุ่มผู้บริโภค
สมัยหนึ่งนะจะมีเพื่อนๆเนี่ยจะมักจะแบบว่า
ครับ
ด่าเราว่า ไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะ
ต่อว่าเรา
ต่อว่าว่า ทำงานพาณิชย์ศิลป์
ครับ
พาณิชย์ศิลป์ก็แปลตรงตัวก็คือศิลปะเพื่อการค้า
ครับ
ไม่ใช่ fine art
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ภาพลักษณะภาพโฆษณาเนี่ยก็จะมี space ที่ว่างให้เราได้คิด
อือฮึ
ได้ต่อเติมซึ่งจะมีตัวอย่างให้ดูว่า
ครับ
บางครั้งมาจากสเก็ตล้วนๆแล้วก็ถามว่า อนุชัยยิ่งเป็นต่างชาติแรกๆมาทำงานกับเราถามว่า what do you think
อืม ครับ
ก็บอกไม่ think อ่ะยัง think ไม่ได้เพิ่งห้านาทีจะมา think อะไรเดี๋ยวว่างก่อนเพิ่งจะ think กลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะมีขั้นตอนในการทำงานซึ่งซับซ้อนมากก็เรียกว่า โดยความเข้าใจก็คือว่า ภาพถ่ายทางเชิงโฆษณาก็คือรับใช้ไอเดีย หรือผลิตภัณฑ์นั้นๆซึ่งต่างกับภาพถ่ายทั่วๆไปภาพถ่ายทั่วๆไปก็จะแบ่งไปแล้วก็ภาพถ่ายที่บันทึกความทรงจำ เช่นไปท่องเที่ยวเห็นวิวสวย
อืม
บันทึกชีวิตในครอบครัว
ครับ
นะครับหรือเป็นงานเชิงลักษณะศิลปะเรียก fine art
ครับ
fine art ก็คือบางทีถ่ายทอดมาลักษณะเหมือนภาพเขียน
อือฮึ
แต่ว่าใช้เทคนิคทาง photo
ครับ
แต่ถ้าภาพทางโฆษณาก็เห็นอยู่แล้วขายรถก็คือต้องมีรถ
ก็คือเรียกว่าต้องมีไอเดียหรือมีแนวความคิดมาประกอบ
มีแนวความคิดประกอบกัน
ที่จะนำไปเสนอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็แล้วเราต้องเรียนรู้อะไรไหมครับคือคนที่เป็นช่างภาพเนี่ยต้องมีหัวที่จินตนาการด้วยไหมกับ create หรือว่าเขามีคน create มาให้เราแล้ว
คือผมตอบในฐานะตัวผมเองแล้วกันนะครับก็
ครับ
คือเราได้เปรียบตรงที่ว่าเราเรียน fine art มานะครับ
อืม
ก็จะคิดแบบนอกลู่นอกทางว่างั้นทำไมไฟจะต้องมี หนึ่ง สอง สามตรงนี้ตามสูตรที่เขาเรียนมา
อืม ครับ
เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
อืม
ทำไมต้องมี backlight ต้องมี fill light
ครับ
ไม่มีสักดวงได้ไหมอะไรเงี้ยก็บางคนก็บอกได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวก็คือทุกวันที่ถ่ายรูปลักษณะเหมือนภาพเขียน
ครับ
รู้สึกอยากเติมแสงตรงนี้ก็เติมเหมือน drawing อ่ะ
อืม ครับ
จะแบบอยากลดแสงอยากจะเพิ่มนี้ก็จะเป็นตรงนั้นจะไม่ค่อยมีสูตรตายตัวสักเท่าไหร่นะครับ
อืมงั้นพอจะมีเคล็ดลับไหมครับที่จะพอบอกเล่าให้กับรุ่นน้องช่างภาพรุ่นน้องเพื่อจะนำไปไปใช้
ก็คือเอ่อ ส่วนตัวผมก็คือว่าหนึ่งเนี่ยก็ต้องทำศึกษาเยอะๆ
ครับ
นะครับนอนน้อยๆหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วโฆษณามันอยู่ใกล้ตัว
ครับ
นะครับมันอยู่ใกล้ๆจะเห็นว่าบางทีอาจโฆษณาบางตัวเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากแล้วสองก็คือว่าอย่างเคล็ดลับของผมเนี่ยนอกจากจะต้องดูหนังฟังเพลง
อือฮึ
ดูหนังสือเยอะๆแล้วก็บางทีก็ได้ไอเดียจากหนังบ้างนะครับแล้วก็บางทีการเดินทางก็สำคัญบางคนเดินทางก็ นั่งไว้วิวสวยไหมก็สวยดีมึงเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมต้นไหนวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางที
ครับ
เราได้เห็นต้นไม้ต้นนั้นเราได้นำไปใช้
ครับ
เราได้นำไปใช้อย่างจริงๆนะครับ
อาครับผม
นั่นก็ต้องคือ หนึ่งเปรียบเสมือนว่าเราเป็นเหมือนเต่า เราต้องขยันเดิน
ครับ
นะครับจะมา รอเวลารออะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องคิดให้แตกต่าง
อืม
แล้วก็ คือคือสมัยหนึ่งต้องบอกก่อนว่าภาพโฆษณาเนี่ย จะมักถ่ายรูปตาม reference reference คืออะไรก็คือ
ครับ
ข้อมูลอ้างอิงเช่นหยิบหนังสือมาเล่มหนึ่งจากแมกกาซีนเมืองนอกบอกพี่ครับผมอยากถ่าย background แบบนี้อยาก feel แบบนี้แรกๆเราก็ถ่ายไปโดยไม่ได้คิดอะไร
อือฮึ
จนวันหนึ่งเราได้ทำงานที่ international ก็คือไปทำงานให้เมืองนอก เขาไม่ได้ทำกันแบบนี้
ครับ
ผมก็เลยตั้งคำถามว่าไอ้ช่างภาพที่มันเก่งที่สุดในโลกมันลอกใคร
ครับ
เออมันลอกใคร
เขาลอกใครครับตกลง
ก็ไม่ได้ลอกใคร
แต่เขาเกิดจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขา
ใช่ผมบอกว่า คำที่คือก็ต้องก็ต้องมาจากผมบอกทุกวันที่ผมคิด print ad เนี่ยจากสคริปต์เหมือนเหมือนสคริปต์หนังโฆษณา
อืม อือฮึ
เช่นร้อนยังไงหนาวยังไง ตัวแสดงคืออายุขนาดนี้การศึกษาแบบนี้ต้อง character แบบไหนจะต้องมาตรงนี้หมดแล้วเราจะสร้าง
อืม
character จากตรงนี้
อ๋อ แสดงว่ามีส่วน
แต่สมัยก่อนจะเป็น reference เนี่ยอยากได้หน้าตาลูกครึ่งแบบนี้อยากได้เสื้อผ้าแบบหนังสือเล่มนั้นซึ่งมันไม่ใช่อ่ะบางทีแรกๆถ่ายรูปนี่แทบจะแบบขยับแบบให้ตามเลยเอาเลยนะผมบอกทำไมไม่ปล่อยให้โมเดลเนี่ย
ครับ อา
เขาเขาเข้าใจ concept แล้วแล้วแสดงออกด้วยตัวเองอาจจะมีภาพที่สวย นี่คือคือคือสิ่งที่บอกว่าแล้วผมก็ทำลายตรงนี้มาหลายปีแรกๆก็ถูกด่า
อืม
งานก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยเพราะว่า มีคนเขาต่อต้านบอกว่าไอ้อนุชัยถ่ายรูปนี่มัน
ครับ
มัน มันเก่งเรื่องยอมรับเรื่องฝีมือแต่ว่าดื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือจริง ๆ แล้วก็คือแนวความคิดก็คือเราดูความคิดสร้างสรรค์ที่มาจากทางลูกค้าด้วย แล้วเราก็มาใช้ความเป็นตัวเรา
ถูก
ถูกไหมครับ
ใช่
มาผนวกกันเข้าไป
คือสิ่งหนึ่งที่ในยุคนั้นเนี่ยกว่าเขาจะยอมรับไอ้สไตล์อนุชัยได้นะครับก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า
ครับ
เอ่อ เรียกว่าหนึ่งไม่มี reference
อือฮึ
สองอ่า ผมบอกว่าสิ่งใหม่เนี่ยย่อมเกิดการถกเถียง
ครับ
แต่มันต้องการเวลา
อือฮึ
แต่พอผ่านเวลาปุ๊บแล้วมีคนนิยมเนี่ยผมเรียกว่าเทรนด์หรือหรือความนิยมชมชอบ
ครับ
ผมจำได้ยุคหนึ่งเนี่ยเพื่อนตัด skinhead มา
อือฮึ
เราก็บอกเฮ้ยมึงเป็นพระเหรอ
ครับ
ใช่ไหม พอสักพักมันจะมีแหล่งอื่นๆที่เราเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตจากหนังจากภาพยนตร์แล้วรู้สึก แหมชักอยากจะ skinhead แหละ
อืม
แล้วทุกคนก็ skinhead กันหมด
ครับ
พอนึกภาพออกไหมก็จะเกิด
นึกออกเลยครับ
หรืออย่างแฟชั่นโชว์เนี่ยอย่างอย่างดีไซเนอร์ระดับโลกอย่างเงี้ย เขาดีไซน์เสื้อสายเดี่ยวอย่างเงี้ย ยุคหนึ่งสังเกตไหมเราต่อต้านสายเดี่ยวถูกไหม
อา ครับ
แต่ผมเชื่อว่าทุกวันเนี้ยอย่างน้อยท่านผู้หญิงหรือแฟนใครหรือภรรยาใครในบ้านเนี่ย ต้องมีสายเกือบเดี่ยวอะ
ต้องมี อย่างน้อยสักตัวหนึ่ง
เพราะมันถูกการยอมรับไปแล้ว
ครับ
แต่เราจะถูกวิจารณ์นะครับก็คือการความคิดที่แตกต่างแล้วก็พยายามเอาชีวิตจริงแล้วก็มุมมองของไอเดียนั้นๆจากตัวหนังสือตีเป็นโจทย์ให้ออกให้ให้ให้มีเกิดความแตกต่าง
อืม อืม ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็น เป็นจุดหนึ่งนะครับที่คนที่ตั้งใจจะเป็นช่างภาพโฆษณาเนี่ยจะต้องเรียนรู้เอาไว้ก็คือว่านอกจากเทคนิคการถ่ายภาพที่เรามีแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เรายังต้องมีความคิดสร้างสรรค์
ที่แตกต่าง
ในการที่จะแตกต่างและที่จะตอบโจทย์ให้กับลูกค้าของเราได้ด้วย
ใช่ ใช่
นะครับ อันนี้ก็
แล้วต้องต้องไม่รู้จักหยุด
ครับ
คือจะมีบางคนเนี่ยคิด layout มาแล้วก็มาคุยกับเราเมื่อสองเดือนที่แล้วพอเราบอก say yes ปุ๊บเขาก็จะเก็บแล้วรอเวลา
อือฮึ อา
แต่ขณะที่อีกเจ้าหนึ่งมาเนี่ยจะเป็นแบบว่ามีใหม่มาเรื่อยๆ
ครับ เลือก
เราก็จะเห็นความแตกต่างผมพูดเสมอว่า อนุชัยเนี่ยไม่ได้เรียนเรื่องครีเอทีฟหรอกแต่มันเหมือนแบบเหมือนป้าชุลีอ่ะป้าชุลีที่หานางงามเห็นไหม
ครับ
คือคือตามองรู้ว่าอะไรสวยไม่สวย
อา
ใช่ไหม
แล้วก็ต้องพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วบางที ใน job เราที่เราถืออยู่เนี่ย
ครับ
มันมีมากกว่าหนึ่ง job ก็บอกเปรียบเสมือนว่าตอนนี้มีห้องนางงามอยู่สิบห้อง
ครับ
แล้วเราก็รู้ว่าในสิบห้องเนี่ยห้องไหนจะ excellence
อืม
ในขณะที่คุณเนี่ยเป็นห้องที่สิบเอ็ดแล้วจูงผู้หญิงมาหาผมบอกพี่นุครับ ช่วยใส่จมูกเติมก้นให้หน่อยได้ไหม น่าจะประกวดชนะอะไรเงี้ยเราบอกพอเรา
อืม
compare กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราบอกมันไม่สามารถ
ครับ
ที่จะตอบโจทย์ได้
ครับผม อ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ผมมีเรื่องราวดีๆนะครับ จากอาจารย์สงครามโพวิไลมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ ไปติดตามกันก่อนครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะอาจารย์ ถ่ายภาพกลางคืน สีชอบเพี้ยนค่ะ
ครับมาอีกแล้วครับคำถามที่มักจะได้ยินกันบ่อยๆว่าเวลาถ่ายภาพกลางคืนเกิดอะไรขึ้นสีมันเพี้ยน นะครับ คำว่าสีเพี้ยนเนี่ยมันมีหลายสาเหตุครับ ข้อแรกเลย ที่หลักที่สำคัญที่สุดคือความเพี้ยนที่เกิดจาก เคลวินของแสงเนี่ยพูดตามภาษาถ่ายภาพนั่นก็คือว่าสภาพแสงที่เราใช้กันโดยทั่วๆไปนะครับในโลกของการถ่ายภาพเนี่ยมันมีแสงอยู่หลายระดับมากนะครับแม้แต่เวลาเช้าเวลาเที่ยงเวลาสายเวลาบ่ายแสงก็ไม่เหมือนกันสีก็เพี้ยนได้เช่น เราไปตั้งที่เคลวินว่า ต่ำมาก ที่ฟลูออเรสเซนต์เวลาเราไปถ่ายตอนเที่ยงมันเป็นสีน้ำเงินหมดเลยครับ ใช้ไม่ได้ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปถ่ายในแสงที่เป็นทังสเตนแล้วไปตั้งไว้ที่สัก เจ็ดพัน เคลวินถ่ายออกมามันก็แดงหมดเลยครับนี้เรียกว่าสีเพี้ยนนะฮะเพี้ยนแน่ๆนะครับเพราะนั้นเวลาเรา เจอสีเพี้ยนนี่ต้องหนึ่งสำรวจดูก่อนว่าเราใช้ white balance อะไรก่อน ข้อสำคัญเลย นะครับ หลายครั้งที่เราได้เคยพูดกันถึงเรื่องนี้ว่า white balance เนี่ยเป็นตัวกำหนดค่าของสีจะทำให้สีถูกต้องมากหรือน้อยนะครับ หลายท่านก็บอกว่ากำหนดค่าสีไม่ให้เพี้ยนเนี่ยตั้ง auto white balance ไปเลยนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ระดับหนึ่งครับแต่ถ้าจะให้ดีผมว่าควรจะตั้งให้มันถูกต้องนั่นก็คือ เราไปหาคู่มือมาเลยว่าฟลูออเรสเซนต์นั้นมีค่าเคลวินเท่าไหร่สีจะได้ไม่เพี้ยนนะครับแต่ความเพี้ยนของสีบางบรรยากาศนั้นสามารถที่จะได้ภาพที่แปลกแยกออกไปจากการถ่ายภาพแบบอื่นๆด้วยผมก็หวังใจไว้ว่าความเป็นที่เป็นสีเพี้ยนนั้นถ้าจะให้ถูกต้องต้องเลือกค่าเคลวินให้ถูกต้องแต่ถ้าบางโอกาสนั้นถ้าอยากจะได้ภาพที่แปลกแยกจากคนอื่นไปการใช้ความเพี้ยนของสีเรื่อง white balance ก็จะทำให้ได้ภาพดีขึ้นได้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับกลับมาพูดคุยกับคุณอนุชัยกันต่อนะครับถึงเรื่องราวของช่างภาพโฆษณาครับนี่เราคุยค้างไว้ครับผมอยากจะถามเพิ่มครับว่า
อือฮึ
คือการเป็นช่างภาพโฆษณาเนี่ยไอตัวเทคนิคทั้งหลายที่เราเคยเรียนมาตอนที่เราเป็นช่างกล้องเนี่ยเรายังนำมาใช้ไหมครับ
อือฮึ จริงๆแล้วเนี่ย ใช้น้อยมาก
น้อยมากใช่ไหมครับ
<laughs> น้อยมาก เพราะว่า พอเราอยู่เป็นเรียกเป็นเป็นเวอร์ชันขนาดนี้แล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องการการคาดหวังสูง
อืม
จะมีโจทย์ใหม่ๆเข้ามาหาเราทุกวัน
ครับ
ทีนี้สิ่งที่ผมได้คือยุคหนึ่งเนี่ยก็คือบางบางช่วงก็เป็นผู้กำกับหนังโฆษณา
อือฮึ
แล้วก็ชอบดูหนัง
ครับ
เบื้องหลังเอฟเฟกต์หนังโฆษณาใหญ่
อ่าฮะ ครับ
บางทีภาพนิ่งเราก็จะได้เทคนิคจากตรงนั้นมาเหมือนกันนะครับ
อ่า
อย่างอย่างโฆษณา Being เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยนะครับว่าก็จะเป็น drawing มานะครับเป็น
ครับ
drawing มาเสร็จแล้วเนี่ย ถามว่า drawing เพื่ออะไรเพื่อ serve idea คือคือโฆษณา Being เนี่ยจะบอกว่าตัวนี้เป็น fabric หมายความว่า เขาเรียกกระจัดไขมัน
อือฮึ
คือไอเดียจะบอกว่าไอ้ตัวอาหารที่มัน มันน่ากลัวเนี่ยมันน่ากลัวเหมือนปีศาจมันตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เรากินอยู่ทุกวัน อ่า
งั้นได้บอกอย่าไปกลัวกับมันถ้ามีผลิตภัณฑ์นี้
ครับ
นะครับก็ดีไซน์คือเอาพวกอาหารที่เป็นของมันๆเนี่ย
อือฮึ
มาประกอบกันเป็นตัวสัตว์ประหลาดนะครับทีนี้พอสเก็ตมาเนี่ยก็ต้องมานั่งดีไซน์ว่านิ้วเนี่ยควรจะเป็นไส้กรอกไหม
ครับ อืม
ตัวมือจะเป็นเอแคร์ไหมตัวหน้าจะเป็นพิซซ่าไหมอะไรเงี้ย
อืมครับ
พอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือพอคุยตรงนี้เนี่ยกับลูกค้าจนโอเคแล้ว ลูกค้าก็แบ่งเป็นสองประเภทก็คือประเภทแรกคือลูกค้าที่เป็น Art Director
ครับ
กับลูกค้าที่เป็น Product จริงๆ
อืม
เมื่อสองคนเนี่ยคุยแล้วตรงกันก็เริ่ม Production นะครับ
ครับ
ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ กลึงโฟมจะมีแผนก mock up mock up ก็คือพวกประดิษฐ์
อ่าฮะ
นะครับประดิษฐ์ในสิ่งที่ไม่มีทำให้มันมีเกิดขึ้น
ครับ
ก็จะคร่าวๆเพื่อเป็นหุ่นโฟมเพื่อที่จะ เป็น guideline ในหนึ่งจะได้ไม่ต้องถกเถียงกันว่า เอ๊ะไอ้สเกลตะกี้เนี่ยมันเล็กไปไหมมันใหญ่ไปไหม
อือฮึ
เพราะถ้าเกิดเราถ่ายของแยกๆมาจะมีปัญหาของแยกคือโดนัทชิ้นหนึ่งพิซซ่าชิ้นหนึ่งเนี่ยพอประกอบเป็นหน้าตาก็จะเกิดถกเถียงว่าพี่ครับผมว่าอันนี้ใหญ่ไปไหมนี่เล็กไปไหม
อือฮึ
พอเราขึ้นเป็นหุ่นโฟมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ใช้ ได้ใช้เป็นลักษณะเช็คแสงคร่าวๆ
ครับ
ว่าเราอยากได้ rim light แบบนี้อยากได้เอฟเฟกต์แบบนี้
อ่าฮะ แล้วก็ได้สเกลของตัว
อ่า ใช่เสร็จแล้วเนี่ยก็
ตัวแบบด้วยนะครับ
ก็ประกอบขึ้นก็จะเป็นลักษณะภาพแบบเนี้ยที่คือจะมี
อ่า
detail มีไฮไลท์มีแฮมเบอร์เกอร์มีไส้กรอกแล้วดูแล้วมันแหวะแหวะ คืองั้นไอเดียนี้มัน stun ตรงที่ว่า คือถ้าเราพูดทั่วๆไปว่าอย่ากินของมันเลยสมมติมีหมูตัวหนึ่งมาตั้ง
อืม
มีอาหารมาตั้งบนโต๊ะบอกอย่ากินเลยเพราะถ้าคุณจะกินแล้วเนี่ยไขมันจะไปสะสมถูกไหมมีผลิตภัณฑ์นี้ดีกว่า
ครับ ครับผม
ถ้าคุณกินสิ่งเหล่านี้ไปผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยย่อยช่วยขัดไขมัน มันก็ธรรมดามันก็ไม่ได้น่าสนใจ
อืม ครับ
แต่เราพูดถึง insight insight ของมนุษย์ก็คือว่า กลัวอะไรกลัวความอ้วนกลัวไขมันถูกไหมบางคนนี่ยิ่งผู้หญิงที่แตะไม่ได้เลยนะหนังหมูอะไรนี่เนี่ยจะหยิบออกอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ก็ ก็จินตนาการไปเลยว่าเป็นเหมือนปีศาจปีศาจอาหาร
ครับผม
Food Monster คือเป็นแบบ
อืม
รวบรวมความเป็นไขมัน
แสดงว่าการเป็นช่างภาพโฆษณาเนี่ย
อ่า
เน้นไปที่ความคิดสร้างสรรค์ของเรา
ถูกแล้วก็ต้องทั้งแปลกใหม่ภาพต้องไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ มากกว่าการที่จะไปเน้นว่าเราเป็นช่างภาพที่เก่งเทคนิคถ่ายภาพได้ล้ำเลิศถูกไหมฮะ
ไม่ไม่ คือมันมันมันรวมๆหลายๆกันอย่างสมมติอย่างภาพแรกนะครับไอ้ไอ้
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ที่เป็นต้นไม้นะครับตัดต้นไม้เนี่ย
ครับผม
อันนี้ผมทำสามเดือน
อ่า
ไอเดียก็จะบอกว่า จริงๆแล้วมันคือแดกดันนะครับว่าโหมนุษย์ช่างโง่เขลาเหลือเกิน
อืม
คือตัดต้นไม้หมดแล้วเนี่ย ก็ยังอยากจะได้ร่มเงาต้นไม้อีกก็ยังเหลือไว้ต้นหนึ่งอ่ะ แต่สุดท้ายก็ต้องโดนตัด
ครับ
แต่ภาพลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันเคยเหมือนเคยเกิดขึ้น
อ่า
เหมือนเคยเห็น
ครับ
แต่ผมเชื่อได้ว่าทุกคนเนี่ยไม่เคยไปสัมผัสจริงๆ
ครับผมอย่างอันนี้ตอนที่ทำผลงานชิ้นนี้จริงๆเนี่ยครับคือเราใช้ภาพหลายๆภาพมาต่อกัน
อ่าฮะ จริงๆมีเบื้องหลังแต่ว่าเดี๋ยวจะจะให้ดูทีหลัง
ครับ
นะครับก็คืออันเนี้ย พูดที่มาก่อน
อ่ะครับผม
พอพอเป็นสเก็ตมาเนี่ยปัญหาคือคำถามแรกจะไปเอาที่ไหนถ่าย
อืม
location แบบนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมก็ต้องจินตนาการแล้วก็บวกกับที่เราเรียนมาคือเราเราเรียนเรื่อง painting มาก็คือ เหมือนเขียนรูปอะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็คือถ้าเห็นเบื้องหลังเนี่ยจะถ่ายต้นมะม่วงอยู่แถวบายพาสชลบุรี รอบๆจะเป็นไร่มันหมดเลย
อ๋อ
เป็นไร่มันหมดแล้วก็เอาลูกน้องในออฟฟิศเนี่ย
ครับ
พอหน้าบ้านๆดีพอที่แรกเนี่ย <laughs> แล้วเขาเป็นฝรั่งมากแล้วมีรถรถซุงรถอะไรเนี่ยก็คุยกันว่าเฮ้ย มันเป็นฝรั่งไปไหมฝรั่งก็ปลูกป่าเพื่อขายนะเพื่อตัด
ครับ อือฮึ
อันนี้ต้องดูแบบกะเหรี่ยงเป็นเอเชียเอเชียหน่อยไหมเป็นแบบ เป็นชาติที่แบบเหมือนกับว่าไม่ค่อยรับรู้เรื่องการอนุรักษ์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยใช้ลูกน้องคนเองตัวเองที่เป็น ช่างผู้ช่วยเป็นคนขับรถอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ่ายต้นไม้แยกก็ต้องจินตนาการเรื่องกำหนดเรื่องแสงเงาเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
พอได้เมนตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เริ่ม ไปหาไอ้พวกซุงพวกนี้
อืม
ก็จะมีโรงเลื่อยเพื่อนที่ก็เป็นไม้เบญจพรรณไม้ที่แบบ
ครับ
ต้นมะขามต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไปไปถ่ายอันนี้ไปถ่ายประเด็นก็ต้องคำนึงถึงแสงเงาเพราะว่าต้องเซตจากแสงอันนี้ต้องจินตนาการเยอะ
ครับ
ประสบการณ์ล้วนก็คือว่าต้องคิดแบบว่าแสงจะเป็นช่วงเวลาไหน
อืม
และที่เราถ่าย main shot ไปแล้วเนี่ยก็คือต้นไม้กับคนเนี่ยกับช่างที่เป็นนักตัดไม้เนี่ย
ครับ
แสงเวลาไหนแล้วก็ต้อง follow ตามไม่ได้ครั้งเดียวจบ ปัญหาก็คือว่า เมื่อได้ตอตรงนี้แล้วเนี่ยตอตรงนี้ก็ไปถ่ายโคนต้นไม้ ก็คือจะมีต้นไม้เต็มๆอยู่นึกภาพไหมแล้วก็ไปถ่ายหน้าไม้
อือฮึ ครับ
หน้าไม้คือที่ถูกตัดแล้วมาแปะแสงก็ต้องตรงกัน
อื้อฮือ
ปัญหาเกิดขึ้นว่าพื้นเนี่ยลูกค้าบอกยังดูไม่เหมือนไม่เป็นป่า
ครับ
ก็ต้องนู่นเลยฮะขับรถแอบไปเลยประจันตคามก็จะมีไอ้ไร่ยูคาลิปตัสอ่ะ
ครับ
เขาจะตัดตัดตัดแล้วก็เหมือนกองโจรไปถึงก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็เอามาเรียงให้มันรกๆตรงนี้เป็นร้อยร้อย
อะฮะ
image ฮะ
ครับ
ส่วน background นี่ก็จะเป็น เป็นสต็อกนะแล้วก็ paint ทำให้มันดูร้อนๆระอุระอุอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เติมนู่นเติมนี่เติมไปเรื่อยๆคือให้รู้สึกว่า feel มันใช่ละ
ครับ
ชิ้นนี้เนี่ยได้ถูกรับเลือกให้อยู่ในพิพิธภัณฑ์โฆษณาของฝรั่งเศส
อืม
แล้วก็ได้ Gold Award เยอะแยะมากจากเมืองคาน
ครับ
ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้าง success เหมือนกัน
ครับผม
แต่พอย้อนกลับไปเนี่ยคือไม่ได้ชิ้นแรกที่ทำเรื่องของ ของ A at ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ก็คือ World Wildlife Fund จะมีชิ้นอื่นๆอีกนะครับ
อือฮึ
แต่ประเด็นที่เห็นว่าก็คือว่า ชิ้นนี้ถ้าทำเมื่อสมัยก่อนอาจจะไม่ได้รางวัลเยอะ
ครับ
เพราะว่ายังไม่ถึงตัวเอง คือคือบอกเรื่องโลกร้อนร้อนอะไร
อืม เพราะเรายังไม่เข้าใจ
อ่าเราไม่เข้าใจ
พอมันไม่เข้าใจแล้วเราถ่ายทอดออกมาไม่ได้
เพราะไม่พอเราถ่ายทอดปุ๊บเนี่ยคนที่เป็นกรรมการหรือเป็นคนที่ร่วมดู ad ชิ้นนี้เนี่ย ก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไกลตัวกูเหลือเกิน <laughs> คือคือพอนึกภาพออกมา
ครับ
แต่พอหลังจากที่มีสึนามิแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ของโลกทั่วโลกเนี่ย คนเริ่ม get แล้ว
ครับ
ว่า เมื่อก่อนตัดป่าไม้ก็ก็ก็ยังซื้อไม้มาทำนาทำฟืนอยู่เลย
อืม
ยังซื้อไม้มาปลูกบ้านอยู่เลยก็ไม่เห็นจะอะไรนักหนาอะไรเงี้ย
ครับ
แอร์ก็บอกเพิ่ม pollution ก็ ก็ไม่เห็นจะร้อนสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
คือพูดไปแล้วเหมือนแบบ เหมือนเล่าเรื่องตลกอ่ะเหมือนที่พ่อพ่อแม่บอกว่าเธออย่าทำเดี๋ยวเธอโตขึ้นเธอจะรู้ว่าสิ่งที่เธอทำกับพ่อแม่ไว้เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
จนวันนี้เนี่ย ทุกคนเริ่มเข้าใจโลกแล้วว่าเฮ้ยมัน มันเป็นแบบนี้ ad นี้ก็เลยเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น
ครับครับผมก็อย่างที่คุณอนุชัยได้บอกไว้นะครับว่าสำหรับช่างภาพมือใหม่ที่อยากสนใจอยากเป็นช่างภาพโฆษณา ก็คือว่าอย่างหนึ่งนอกจากฝีมือของเราในการถ่ายภาพต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่โดดเด่นแปลกใหม่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับวันนี้เราก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะครับจากคุณอนุชัยนะครับได้มาถ่ายทอดรวมไปถึงเทคนิคต่างๆในการทำงานโฆษณานะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความรู้นี้ไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณอนุชัยศรีจรูญผู้ทองมากๆเลยครับสำหรับประสบการณ์วันนี้ครับขอบคุณครับ
ถูกครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิคและก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากแขกรับเชิญวิทยากรของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับสุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับรายการเซียนกล้องครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ครับและนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากรายการเซียนกล้องนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปชมรายการหรือไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ครับวันนี้ครับรายการเซียนกล้องก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ